อองตวนปินโตแฉสาวปริศนาทักแชทขอเป็นเมียน้อย ทำเอาปวดหัวเลยทีเดียวหลังจากที่อองตวนปินโตเจอสาวปริศนาทักแชทหาทั้งๆที่เจ้าตัวก็ประกาศชัดว่ามีแฟนอยู่แล้ว นั่นก็คือน้ำมนต์พิมพ์ธนดา โดยแชทดังกล่าวนั้นได้เผยข้อความให้เห็นว่าสาวคนนั้นยอมถวายตัวเป็นเมียน้อย พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เอาจริงๆผมก็ไม่เข้าใจคนแบบนี้เลย ในขณะที่มีผู้หญิงหลายคนต่อสู้มากๆ เพื่อต่อต้านเรื่องแบบนี้ และการทำร้ายครอบครัวอื่นๆด้วยความตั้งใจ ก็ยังมีคนแบบนี้อยู่ ผมไม่ได้เป็นคนดีอะไรหรอกนะทุกคนก็รู้ แต่เราเห็นข่าวแบบนี้มาทีไรกระแสออนไลน์ก็จะแรงมากๆ แต่เชื่อไหมผมได้รับข้อความแบบนี้ตลอด สรุปผมงง งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันรัวๆ อาทิแบบนี้ก็มี โอ้ย คือสิคันคักสาว บางคอมเมนต์บอกว่า น่าเศร้ามากเนอะ ผู้หญิงหลายคนปกป้องรักษาความรักของตัวเอง ในขณะเดียวกันก็มีหลายคนจ้องทำลายแบบไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี น่าเศร้าใจ สมัยนี้สังคมมันผิดเพี้ยนไปหมด บางคอมเมนต์บอกว่าชื่นชมในความรักครอบครัวค่ะ ดีมากๆ ไม่มัวเมาในกามกับสิ่งยั่วยุบางคนบอกว่าแบบนี้ก็มีเหรอครับ บางคอมเมนต์บอกว่าคนบางคนก็มีปมค่ะ สนุกบนความทุกข์ของคนอื่น อยากแย่งเขามาเพื่อชนะเพื่อความสะใจ น่ากลัวมาก เป็นต้นค่ะ